ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับพบกับแพทแล้วก็Patty Hong Channel นะคะ วันนี้เราจะไป Great and Grand Sweet Destination นะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่น่ามาถ่ายรูปมาก คือเข้ามาก็จะเห็นแบบไอติมใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็คือร้อนมากๆ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bless up, bless up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute.
อันนี้คือเราเข้ามาแล้วทุกคนคือแบบร้อนมากแล้วคือ ก็คือเขาจะให้ wristband อันนี้เป็นค่าเข้า เป็นเป็นบัตรเข้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า แป๊บนึงนะ ร้อนมากๆ ดูอันนี้ให้ดูข้างใน คือแบบค่าเข้านะคะ คือแพทอะได้มาตอนนั้นเหมือนแบบมันมีโปรโมชั่นอะมันเหลือแบบคนละแปดสิบบาท ก็เลยซื้อมาก่อนสองคนกับน้อง แล้วพอดีแบบแม่เข้าด้วยวันนี้ก็เลยแบบเออหน้างานอยู่ที่ร้อยยี่สิบนะคะ
Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
อุ๊ยอันนี้น่ารัก
Don't you love when we take our time?
คือแบบเป็นอะไรที่แบบน่ารักฟุ้งฟิ้งเหมือนอยู่ในแบบบ้านขนมปังอยู่ในแบบ Wonderland ไอศครีมนู่นนี่นั่น แต่คือ โอ้โห ร้อนชิบหายคือแบบละลายมากค่ะ น่ารักตรงเนี้ย
To make love, promise you I'm not wasting time.
ต้องโดนต้องต้องได้
In the bathtub, we don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo,
ง่ายมากๆเห็นน่ารัก
always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute,
นี่นะคะ
another minute.
เฮ้ยฉัน ชอบแต่ฉันเกลียด
Hold on a second, I love this moment, yeah.
ความร้อน มาก
Stay a minute.
นี่ก็คือแบบตอนเนี้ยแดดก็คือเริ่มร่มแล้วคนก็แบบเริ่มแบบออกมาถ่ายรูปนะคะ <laughs> จากตอนแรกแบบว่าหลบอยู่ในร่มกันนะคะก็คือแบบเอ้ยเอาจริงชอบถ้าแบบถ้าไม่มีแดดก็คือแบบชอบเลยชอบตรงนี้เลย
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a I love this moment, yeah.
ตอนนี้ก็คือนั่งใต้ร่มแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะถ่ายตรงมุมต้นไม้ที่เรารู้สึกว่ามันแบบโอเคอะไรเงี้ย แล้วคือแบบคำแนะนำในการมาทริปนี้ก็คือ อ่าพกร่ม <laughs> พกหมวกมาแว่นกันแดดมานะคะ เพราะว่าบางทีตาก็จะไม่รอดตาก็จะหยี <laughs> แล้วก็ถ้ารอหน้าหนาวก็คิดว่าจะหนาวกี่วัน <laughs> เก็บเก็บหน้าหนาวไว้ไปเชียงใหม่ดีกว่า <laughs> คิดว่าร้อนดีกว่าฝนตก แต่รูปออกมาคือแบบ เออชอบ คือแบบตอนถ่ายไปนะ คือแบบมองไม่เห็นเลยเว้ยว่าแบบ เอ้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะแดดมันแบบส่องตามากแล้วคือแบบเวลาถ่ายอะไรเงี้ย คือแบบ ก็คือแบบมั่วๆสุ่มๆเอา แต่รูปออกมาคือแบบปังมากๆเลย ก็แนะนำนะคะ ถ้าใครแบบชอบแบบเออสายมุ้งมิ้งอะไรเงี้ย คือแบบอันอันนี้ก็คือสายที่แพทชอบไงอืม <laughs> ก็ร้อยยี่สิบคิดว่าก็ ก็ไม่แพงนะ ถ้าเกิดว่าเราได้รูปเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารในมิวบาร์นะคะ
You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up.
ค่ะ คือตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่ที่มิวบาร์นะคะ ก็คือที่เนี่ยถ้าใครแบบว่าไม่ได้แบบเสียบัตรเข้าไปอ่ะ ก็สามารถมาแบบทานกาแฟทานเครื่องดื่มขนมไอติมอะไรเงี้ยได้ข้างนอกนะคะ ก็คือตรงนั้นจะมีแบบสอง shop ก็คือแบบมิวบาร์นะคะ ที่เรานั่งอยู่กับอีก shop หนึ่งจะเป็นไอศครีมค่ะ นี่เราก็เลยแบบเลือกมิวบาร์เพราะว่าเอออยากกินมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute.
นี่ก็คือวิธีกรรมก่อนกินนะคะ <laughs> คือแบบว่าแม่ก็จะต้องแบบถ่ายรูปกับอาหาร <laughs> เป็นไง กินเข้าไปเป็นไง
อร่อยจ้า
อันนี้เป็นพีชใช่ไหม
อะไรนะ
เค้กพีชสักอย่างนั่นแหละ
โยเกิร์ต
เออเออโยเกิร์ตพีช
โยเกิร์ต คอน
อันนี้เหมือนแบบสูงเป็นคอนโดมาก <laughs> ส่วนอันนี้เป็นอะไรนะ มินิ สักอย่างอะชื่ออะไรนะมินิสตรอเบอรี่เหรอ
มินิบัน มินิบันเค้ก
mini bun เค้กสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนนี้เป็น เอ่อ นมกับสตรอเบอรี่นั่นแหละ เขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษา อังกฤษ อันนี้เป็นอะไรนะ mango
มิล mango
milk mango นะคะ อ่ะเรามากินกันดีกว่า
เขาบอกเขาไม่
อร่อยอร่อยจริงๆ อันเนี้ย อันเนี้ยอร่อย
เนี่ยอร่อย
อันนี้ก็อร่อย
อันนี้ก็อร่อย
อร่อยมาก ส่วนฝั่ง นี้เป็นฝั่งไอติมนะคะ
On a second, love this moment. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, love this moment.
ขอบคุณค่ะ
Stay a minute.
คลิปนี้นะคะก็คือลืมปิดคลิปอีกแล้วนะคะ ใครอยากมาตามรอยเดี๋ยวแพทจะ ใส่ไว้ให้ในไบโอนะคะ ก็ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Stay a minute, another minute.